กราบสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ เอฟ โอฆะบุรีนะครับมีพระเครื่องพระแท้มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็ สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหรือจะ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะครับด้าน หน้าจอนี้ได้เลยนะก็จะขึ้นเป็นไลน์ผมเหมือนกันนะครับทุกรายการนะครับไม่มีวัดดวงนะครับ เอฟ ซี ไม่มีวัดดวงรับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลย รายการแรกนะครับจะเป็นพระปั๊มนะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับอันนี้เนี่ย เป็นพระที่จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อย นะครับนี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับจัดสร้างเนี่ยทั้งหมด ห้าพัน องค์นะครับแล้วก็ใน ห้าพัน องค์เนี่ยก็จะแยกย่อยนะครับมาเล่นเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับ องค์นี้เป็นพระปั๊มสภาพที่สวยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้ มาเท่าไหร่นะครับมาเท่าไหร่นะครับแต่ ดูนะครับพระเนี่ยผิวเดิมๆนะครับไม่ล้างนะครับ ดูเม็ดประคำนะครับเด้งๆนะ เอฟ ซี นะเด้งๆนะเห็นไหมดูตัวตัดด้านใต้ข้อศอกนะเห็นไหมเนี่ยจะเป็นบ้างบ้างบ้างเลยพี่อันนี้คือจุดพิจารณาแท้เกได้นะครับพิจารณาแท้เกได้นะเป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวตัดเป็นบ้างๆแบบเนี้ยแท้เลยนะแท้เลยแล้วดูนะเห็นไหมฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวานะเห็นไหมเป็นบ้างบ้างบ้างเหมือนกันนะครับตรงใต้ใบหูนะครับกับใต้ข้อศอกนะครับจะเป็นบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เราเอาไว้จ่ายตังค์ได้นะครับแล้วด้านใต้ฐานนะครับจุดที่สำคัญคือ นี่นะครับด้านใต้ฐานเนี่ยจะไม่เสมอนะครับ จะไม่เสมอแบบว่า เรียบปิ๊บนะครับจะแอนแอนหน่อยนะพี่นะจะ slope มาด้านหน้าแบบนี้ทุกองค์นะครับทุกองค์อันนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้พิจารณา แท้เกได้นะครับในการที่เราจะจ่ายตังค์ซื้อขายกันนะครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นโดดร่มนะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับ เอฟ ซี อันนี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A เนี่ยดูตรงไหนเนี่ยเขาดูตรงปีกนี้นะพี่นะปีกใต้ใต้ใต้วางแขนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า พิมพ์พิมพ์ B นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ B เห็นไหมดูตรงเนี่ยปีกเนี่ยพี่ปีกตรงแขนนะครับเห็นไหม เขาจะกว้างออกมาไงพี่จะกว้างออกมาพี่เรียกพิมพ์ B นะครับส่วนอันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับ นี่นะครับพิมพ์ A จะตัดชิดนะครับสังเกตแค่ตรงนี้นะครับพี่แล้วก็พิมพ์ C เนี่ยจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะพี่นะแต่บริเวณอ่า เนี่ยตรงนี้จะแตกนะครับ ตรงนี้จะแตกนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะแตกแบบนี้แบบนี้จะเรียกพิมพ์ C นะพี่นะอ่าอันนี้จากที่ข้อมูลที่ผมได้ศึกษานะครับข้อมูลมานะพี่นะก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ารูปหล่อรุ่นนี้นะครับมีเก๊นะครับเก๊ดีด้วยนะครับก็เช่าหาเนี่ยต้องพิจารณานะครับให้ดีแล้วก็อ่า เช่ากับผู้ที่ ยังไงอะพี่ที่แบบว่ามีสัจจะนะครับ รับประกันคือรับประกันนะครับ แบบนี้ สวยเดิมๆนะพี่นะสวยเดิมๆนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นปั๊มรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย ใครชื่นชอบหรือว่าใครอยากได้สักองค์ไว้บูชานะครับ องค์นี้ผมแบ่งปันนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่าเอาไป ห้าพันห้าร้อย บาท รับประกันแท้ให้ด้วยนะ เมื่อก่อนสมัยแรงๆเนี่ยต้องมีเอ่อเฉียดเฉียดหมื่นนะครับเฉียดเฉียดหมื่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ drop ลงมาและก็ในสภาวะสภาพเศรษฐกิจวันนี้ถือว่าได้ถูกนะครับได้ของถูก ต่อมารายการที่สองนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะ เอฟ ซี อันนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เลยนะครับ องค์พระนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วชุบกะไหล่ทองนะครับ เอฟ ซี อันนี้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังหลวงพ่อเปลืองนะครับพระครูพิบูลธรรมเวชนะครับ เหรียญนี้สภาพสวยนะครับเหรียญนี้สภาพสวยแชมป์นะครับดูจมูกหลวงพ่อเงินนะเห็นไหม นี่นะแล้วดูนะครับ ภาพพื้นเหรียญความเป็นธรรมชาตินะเห็นไหมดูเส้นสายการแกะบล็อกนะครับ เห็นไหม ข้างๆแขนนี่จะเป็นเส้นเกาเล็กๆเลยนะพี่นะจะเป็นเส้นเกาเล็กๆเลย จำนวนการจัดสร้างเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ อ่าถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่โอ้โหแชมป์ๆนะพี่นะเหรียญนี้ สวยแชมป์ๆนะครับมาแบ่งปันให้ ผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องนะครับ สวยงามมากนะพี่นะเหรียญนี้สวยงามมากนะครับ แล้วนี่นะครับดูตัวตัดนะครับเป็นตัดหยาบตัดทรายนะตรงตามยุค ตามปีพศนะ นี่นะ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะ พยายาม ดูให้เต็มที่นะครับ ความชัดความคมชัดนะพี่เห็นไหม นี่เขาจะมีติ่งตรงนี้นิดนึงนะพี่นะต้อง ตรงบริเวณหัวไหล่นะครับขวามือเราแล้วพลิกมาตรงขอบเหรียญนะพี่จะมีบั้งนะพี่นะตรงนี้นะครับหนึ่งบั้งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะที่ผมใช้ ซื้อขายเนี่ยก็จะเป็นจุดนี้นะพี่นะ นี่จุดนี้ตรงบั้งบั้งคอเหรียญนะพี่อีกหนึ่งบั้งนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมดูแบบนี้นะครับพี่นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะ เหรียญนี้สวยมากนะ นะครับเมื่อก่อนเนี่ย ราคาผมว่าต้องมีหมื่นกว่า สองหมื่นนะครับสภาพสวยแบบนี้วันนี้ผมเอา เก้าพัน บาทนะพี่นะเอา เก้าพัน บาทนะรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพไม่ต้องวัดดวงไม่ต้องเอ่อ หมุนเสานะพี่นะไม่ต้องเสียตังค์ฟรีๆนะครับได้พระดีมีพุทธคุณไว้ใช้นะครับต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็นเหรียญหน้าแก่นะครับของหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะเป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับ เอฟ ซี วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผม อ่าแล้วดูนะครับนี่ อันนี้เนี่ยแกะบล็อกเนี่ยเหมือนหน้าหลวงปู่ศรีเสมือนมีชีวิตจริงเลยนะครับ เอฟ ซี เสมือนมีชีวิตจริงเลยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับแล้วลมน้ำตาลนะพี่นะแล้วลมน้ำตาลเหรียญนี้สวยมากนะครับ เหรียญนี้สวยมากจมูกไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะดูนะ เอฟ ซี นะดูนะนี่เห็นไหม ดูนะครับ พระสวยนะแล้วเราก็ จะบอกว่าไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะพี่นะสภาพสวยๆแบบนี้พี่วันนี้แบ่งปันนะครับผมเอา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี สวยๆแบบนี้นะครับแล้วรับประกันแท้ให้เหมือนเช่นเคยนะครับ รับประกันแท้ให้เหมือนเช่นเคยนะครับนี่ อันนี้คือด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะมีบ้างบ้างบ้างบริเวณเนี้ยคือแท้เลยนะพี่นะพลิกมาแล้วเจอเนี่ยสมมุติว่าด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมพลิกมานะครับเจอบ้างบ้างบ้างตรงนี้นะพี่นะแท้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะไปพิจารณาตรงนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณาตัวเหรียญก่อนนะพี่นะว่ามี ความเรียบตึงคมชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวหนังสือไม่ซ้อนไม่เบลอนะครับไม่มีเม็ดฟองอากาศนะครับผม เหรียญนี้สวยมากนะเอา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท รายการที่สามนะครับมีมาแบ่งปันเนี่ยวันนี้ ห้ารายการนะครับห้ารายการก็ถือว่าเป็น เป็นการอะไรอ่ะเขาเรียกเป็นการเริ่มต้นของผมนะครับในการที่จะแบ่งปันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นรายการที่สี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระยอดนิยมนะครับในสาย พิจิตรนะครับของ หลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงนะครับอันนี้จะเป็นพระหล่อโบราณเลยนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญหล่อยอดนิยมนะครับของหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นเหรียญหล่อเขาเรียกว่าเหรียญหล่อพิมพ์มือแปรนะครับพิมพ์มือแปรมีลงรักเก่ามานะครับ เอฟ ซี แบบนี้ลงรักเก่ามานะครับเดี๋ยวดูนะคราบเบ้าเดิมๆนะครับ นี่นะ เห็นไหมคราบขี้ดินคราบขี้เบ้านะครับ เดิมๆเลยนะครับผม เดิมๆเลยนะครับ สวยนะองค์นี้สวยมากนะ นี่เห็นไหม มีขี้เบ้าเดิมๆนะครับเป็นจุดพิจารณาแท้เกได้เลยนะครับขี้เบ้าพวกนี้สำคัญนะครับในพระหล่ออย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามีคราบเบ้าเนี่ยเราก็จะได้รู้นะพี่นะว่าเป็นพระผิวเดิมนะครับเป็นพระผิวเดิมนะครับถ้ามีการล้างหรือว่ามีการทำความสะอาดนะครับคราบขี้เบ้าส่วนใหญ่พวกนี้จะไม่ค่อยอยู่นะพี่นะจะไม่ค่อยอยู่นะครับองค์นี้พิเศษคือมีการลงรักเก่านะเป็นลงรักโบราณเลยนะครับ อ่าพระเนี่ยจะแบบว่า ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้เลยองค์นี้เป็นพิมพ์มือแปรนะครับพิมพ์มือแปรกับพิมพ์มือกำต่างกันตรงไหนนะพี่นะต่างกันตรงที่มือหลวงพ่อเพชรนะครับโอ้ขออภัย ขออภัยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่างกันตรงไหนนะพี่นะเดี๋ยวขอปากกาก่อน อ่ะต่างกันตรงที่มือนี้นะพี่นะต่างกันตรงที่มือนี้นะครับส่วน มือกำเนี่ยจะเป็นมือกำนะครับไม่มีแบแบบนี้นะอันนี้จะเป็นเห็นฝ่ามือนะครับพิจารณากันตรงนี้นะครับแยกเล่นหากันเป็นมือกำกับมือแปรนะพี่นะองค์นี้เนี่ยสวยเดิมๆนะครับพี่ครับสวยเดิมๆนะครับใครสนใจนะหรือว่าอยากได้อยากเช่านะครับองค์นี้ พระแท้ดูง่ายๆนะรับประกันให้นะครับไม่ต้องวัดดวงนะครับ ไม่ต้องวัดดวงนะรับประกันให้นะครับ สวยนะครับ ขี้เบ้าเดิมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้นะครับ สมัยก่อนแรงๆเนี่ยสามหมื่นกว่านะครับวันนี้ผมเอา สองหมื่นนะพี่นะผมเอา สองหมื่น บาทนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับพิมพ์มือแปรนะพี่นะรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับนี่ ดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆสวยนะเป็นพระที่ สร้างในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเด่นในเรื่องแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายเหนียวเลยนะพี่นะเป็นสายเหนียวเลยนานๆเจอนะครับนานๆเจอรายการที่สี่นะครับต่อมารายการที่ห้า รายการที่ห้าเนี่ยก็จะเป็น พระดีนะครับพิธีใหญ่แต่ราคาไม่ใหญ่นะครับพี่ราคาเนี่ย ไม่แพงนะครับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเนื้อผงใบลานนะครับผมเป็นเนื้อผงใบลานนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับนี่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า องค์นี้นะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับเป็นเนื้อใบลาน สภาพสวยนะครับ นี่แบ่งปันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะองค์นี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเป็นเนื้อใบลานที่จัดสร้างนะครับใน ปีเดียวกันกับเหรียญหลวงพ่อเปื่องนะครับเหรียญนี้นะพี่นะแล้วก็จัดสร้างในวาระเดียวกันกับพวกรูปหล่อนะครับพิมพ์ คอแอลพิมพ์มือจุดพิมพ์นับแบงค์อะไรประมาณนั้นนะพี่นะองค์นี้เนี่ยสวยเลยนะครับแล้วพระเนี่ยพิจารณาง่ายเลยนะครับ พิจารณาง่ายเลยนะครับมีเก๊นะครับเช่าหาก็ต้องระวังนะพี่นะเช่าหาต้องระวังแบบนี้เนี่ยแท้ดูง่ายนะครับอ่า ดูนะครับสวยมากนะพี่นะองค์นี้สวยมากพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ดูนะพี่นะเห็นไหมตุ๊กตาเด้งๆเลยพี่ ตุ๊กตาเด้งๆเลยนะครับใครชอบใครสนใจรายการนี้แบ่งปัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็เนี่ยห้ารายการนะพี่นะห้ารายการชอบรายการไหนก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะแบ่งปันทุกรายการนะครับหรือว่าจะแอดไลน์นะครับแอดไลน์เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์กับเบอร์โทรไว้ อีกสักหนึ่งรอบนะพี่นะเผื่อผู้ที่ชื่นชอบแล้วหาเบอร์โทรไม่เจอนะนี่แอดเข้ามาได้ที่นี่เลยนะพี่นะศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่นะครับหรือว่า สแกนนะครับที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่รับชมกันจนจบนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ